สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มา อ่างศิลาครับ ตรงนี้เป็นอ่างศิลา ทะเลอ่างศิลาชลบุรีครับ นี่ครับอ่างศิลาชลบุรีครับ มาชมทะเลครับ ทะเลอ่างศิลาครับ อยู่ตรง ตลาดประมงพื้นบ้านนะฮะตรงข้ามที่มองไปนี่จะเป็นตลาดประมงพื้นบ้านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทะเลนะครับ เดี๋ยวเราไปชมทะเลกันนะครับ นี่ครับ ทะเลครับ ทะเลอ่างศิลาครับ เป็นยังไงครับ ทะเลครับ ตรงนู้นก็ เป็นอะไรเนี่ยแพปลาแล้วไงเนี่ย น่าจะเป็นตลาดประมงนะ แพปลา เรือประมงก็นำสินค้ามาไว้ตรงนี้นะฮะนี่มาไว้ มีรถวิ่งเข้าไปได้ด้วยนี่นะเราก็ไม่เคยไป มีรถวิ่งเข้าไปได้ เรือประมงนะฮะเรือหาปลานะครับ เรือหาปลา จอด ทอดสมออยู่ ตรงนู้นก็เป็น หลัก ปักอยู่กลางทะเลนะครับ หลักหอยแมงภู่เนี่ยปักหอยแมงภู่นะครับ ตรงนี้เป็นวัดครับวัด มีวัดด้วยครับ อ่างศิลาครับอ่างศิลา ตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตลาดประมงพื้นบ้านนะครับ ตลาดประมงพื้นบ้านครับขาย พวกกุ้งหอยปูปลากุ้งหอยปูปลา ของสดๆจากทะเลนะครับ ก็ตรงนี้เป็นศูนย์รวม อาหารสด กุ้งสดหอยสดปลาสดปูสด มาชมได้ กุ้งหอยปูปลาอยู่ที่ตลาดนี้นะครับ รถนักท่องเที่ยวนะครับอันนั้น รถบัสรับนักท่องเที่ยว จอดหลายคันเลยฮะไปจอดซื้อสินค้า ของแห้งของสดมีตรงนั้นส่วนมากจะเป็นของแห้งนะตรงนั้นด้านนั้นเป็นของแห้งนะครับ ของแห้งหมึกแห้งกุ้งแห้งปลาแห้ง หอยแห้งมีหมด ถ้าของสดก็ตรงนี้ฮะของสดตรงนี้ฮะตลาดนี้ของสด ด้านนั้น ด้านที่เห็นนี่เนี่ยที่รถบัสจอดอยู่นี่ของแห้งนะครับเป็นของแห้ง หอยแห้ง กุ้งแห้งหมึกแห้งปูแห้ง แห้งๆนะขนมขบเคี้ยวขนม แห้งๆอ่ะของแห้งๆไม่ใช่ของสดนะอยู่ด้านนี้ฮะ อ่างศิลานะครับอ่างศิลา อ่างศิลาชลบุรีนะอ่างศิลา อำเภอเมืองชลบุรีครับ ทะเลครับทะเลครับมาดูทะเล ทะเลทะเล